ครับ เจอกันอีกแล้ว ใส่น้ำเข้าไปสักหน่อย รอน้ำเดือด ก่อนรอน้ำเดือดก็ไปก่อนเลยครับ ปังเข้าไป น้ำของเราก็เดือดได้ที่ละ หมูของเราลงไป เราจะมาทำเมนูน้ำตกหมูกัน ตรงนี้สักหน่อย พอแห้งๆ เนื้อนุ่มๆ เด้งดึงๆเลยครับ เนื้อเด้งดึงๆเลย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ได้ที่ละ ปิดแก๊สเลย สักครู่ครับ ก็ไปลองทำกินกันดูครับ กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดี ชอบแบบไหนก็ ชอบน้ำเยอะๆก็ใส่น้ำเยอะเด้อ นี่ใครชอบน้ำน้อยก็เทออกสักหน่อย ใส่ข้าวคั่วลงไป อย่างหอมเลย ผงชูรสสักหน่อย นี่ ธรรมชาติ เสียงนกเสียงกา นี่ครับ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่ตามใจชอบเลยครับ พอประมาณ นี่ พริกผงลงไป น้ำปลาซะหน่อย พอประมาณครับ ตามใจชอบ เค็มไม่เค็มก็ว่ากันไป ตามด้วยหอมแดงเลยครับ ใส่ลงไป หอมผักชีเลย ตึ๊กเข้าไป นี่ครับ นี่ ใส่ลงไปเลย ใครที่ตามใจชอบนะครับ ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นนะครับ นี่ครับ จะใส่แตงลงไปด้วยนะครับ ช็อตสุดท้าย ตึ๊กลงไป นี่ครับ ก่อนจะคนก็ ไปก่อนแป๊บนึง ปักเข้าไป อื้อหือ คนกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึง รอดูครับ เป็นไงล่ะ นี่ สายจวด สายจวด นี่ครับ เติมความเปรี้ยวสักหน่อย ใส่ไป แล้วแต่ชอบเปรี้ยวมากไม่มากนะครับ ว่าไปครับ ใส่ลงไป คนสักหน่อย ใครชอบน้ำน้อยก็ไม่ต้องเอาน้ำเยอะนะครับ ตามนั้น ชอบน้ำเยอะๆ นี่ครับ น้ำตกหมู นี่ ไป จวดจวด